บริษัทผลิต Queen of Tears แจงข่าวเรทค่าตัวคิมซูฮยอน ในวันที่ 26 มีนาคม 2024 สื่อรายงานว่าคิมซูฮยอนได้รับค่าตอบแทนประมาณ 800 ล้านวอน หรือประมาณ 20 กว่าล้านบาทต่อตอนสำหรับ series Queen of Tears ซึ่งหากจำนวนเงินนี้ถูกต้อง ค่าตอบแทนที่เขาจะได้รับทั้งหมด เกือบ1ใน 3 ของต้นทุนผลิตละคร ประมาณ 40,000 ล้านวอน ล่าสุดสตูดิโอดราก้อนบริษัทผลิตละคร Queen of Tears ของ TVN ปฏิเสธข่าวลือว่าไม่เป็นความจริงที่เขาได้ค่าตอบแทน 800 ล้านวอนต่อตอน มันห่างไกลความจริงมาก ตอนนี้ Queen of Tears ขึ้นอันดับหนึ่งละครที่มีกระแสมากที่สุด 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งได้เรตติ้งสูงถึง 14.1%